ครับผมใครที่มีปัญหาเหมือนปวดข้อมือปวดฝ่ามืออะไรเนี่ยครับบางทีมันจะมีสาเหตุมาจากตรงบริเวณ Forearm ก็ได้นะครับงั้นวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการยืด Forearm กันนะครับท่าที่หนึ่งนะครับผม หงายมือนะครับผม หงายมือและจับบริเวณปลายนิ้วนะครับผมจับแล้วก็เหยียดแขนตึง หงายแขนให้ตึงไว้นะครับแล้วก็ดึง แล้วออกแรงค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็กำหมัดนะครับแล้วก็คว่ำมือลงหงายข้อศอกขึ้นนะครับผม แล้วก็ดึง หงายข้อศอกขึ้นไว้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้างนะครับจับอย่าลืมจับปลายนิ้วนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่แขนให้ตึงไว้นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคว่ำและกำหมัดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหงายมือขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกำหมัดและหงายขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำซ้ำกันสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับผม